สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับในเกม Division 2 นะครับผมวันนี้นะครับเรามาอยู่กับManhunt Hornet นะครับในขุนพลคนที่ 4 ของทีม Hornet นั่นก็คือ Titan นั่นเองนะครับ ก็เหมือนเคยครับผมได้เก็บ Intel 3 อันหมดแล้วเรียบร้อยเหลือแค่ไปล่าเจ้าตัวนะครับแต่ว่าก่อนจะไปเจอกับ Titan นะครับเราไปรู้จักกับเขากันก่อนดีกว่านะครับผมไปเลย Titan นะครับ ชื่อจริงนะครับเจสันบอร์นอ่านมันเขียนว่า Barnes ก็จริงนะครับแต่อ่านว่า Barnes นะครับ code name นะครับ Titan อายุ 38 ปี อาชีพนะครับ Smoke Jumper จริงๆก็คือประมาณว่าคล้ายๆนักผจญเพลิงทำนองนั้นนะครับ Resident นะครับ Seattle Washington นะครับ เจสันบาร์นใช้เวลา 10 ปีทำงานเป็น หน่วยผจญเพลิงนะครับก่อนที่จะได้ diploma หรือประกาศนียบัตรนะครับในหรือเขาเรียกประมาณว่าใบ cert อะไรพวกเนี้ย ในการต่อสู้ไม่ใช่สิ ก่อนที่จะได้ใบวุฒิบัตร ก่อนจะได้ใบประกอบเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์ของ ไฟป่านะครับและการฝึกในฐานะ Smoke Jumper นะฮะ หลังจากที่เห็นการทำลายล้างธรรมชาติแล้วนะครับ เขาได้กลายเป็น คนนักพูดเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับผม บานนะครับถูกพบโดยหน่วย Division หลังจากที่เขารอดชีวิต 6 วันติดนะครับในการต่อสู้ไฟป่า ที่ เขาเสียทีมของทั้งทีมของเขาไปนะครับ บานนะครับถูก recruit และถูกเปิดใช้งานในฐานะ Second Wave หรือ Wave ที่ 2 นะครับ เขาได้นำปฏิบัติการหลายๆ ครั้งนะครับทาง City Park แล้วก็ทำให้แน่ใจว่าไฟป่านั้นไม่ถูกแพร่กระจายออกไป หลังจากที่สูดควันเข้าไปเป็นจำนวนมากเข้าไปในระบบทางเดินหายใจและ ได้รับบาดเจ็บนะครับเขาถูกนำตัวไปที่เซล่า Hospital โรงพยาบาลเซล่าที่นั่นที่เขาถูกล้อมรอบโดยผู้เคราะห์ร้ายจาก Green Poison บานเริ่มตระหนักแล้วบอกถึงตัวเองเริ่มตระหนักถึงตำแหน่งของตัวเองใน Division แล้วก็ได้เข้าร่วมกับ Rogue Cell นะครับถูกควบคุมโดย Keener เพื่อให้เชื่อว่า Eclipse Virus นะครับ สามารถช่วยเขาในการทำให้เขาบรรลุเป้าหมายในการ reboot ธรรมชาติได้นะครับผมโอเค อันนั้นก็คือประวัติคร่าวๆของ Titan หรือเจสันบาร์นส์นะครับก็คือ Intel ที่ผมพบ 3 อันนะครับจะมีทั้งหมด 3 อันก็คืออันแรกเป็นตอนที่บาร์นนะครับถูกเปิดใช้งานโดย Division Agent ในฐานะ Second Wave นะครับ
We're activating the second wave. We need you in New York.
Is it as bad as they say it is?
It's worse.
And it's not just the green poison that's spreading. We've got paranoid residents burning everything in sight. It's raining ash and the fire department's overwhelmed. There's no way inside unless you go in from the top. Think you can handle it?
I can handle it. What do you need from me?
You'll drop down over Central Park. We need you to coordinate the trench build along the perimeter. What do you need from us?
A pretty orange watch.
You're easy to please.
Just send a helo and brief me on the way.
Thank you. And welcome to the division, Agent.
อันที่2นะครับ จะเป็นตอนที่บานฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาลเซรานะครับ
How are you feeling?
<laughs> Like I just skydived into convection oven.
You inhaled a lot of smoke. You're lucky you got out when you did.
I'm in a hospital surrounded by the dead and dying. If I wasn't infected before, I probably am now. I'm checking myself out.
You need to rest. You can't just leave.
Look around. Maybe you should let this thing run its natural course.
That's just the morphine talking.
I'm clear. Clearer than I've ever been, and you can't keep me here. I'm leaving.
และอันที่3นะครับ ถ้าดูตามไทม์ไลน์เนี่ย มันจะต่อกับอันที่2พอดีก็คือเป็นตอนที่บาร์เนี่ยปฏิญาณกับตนเองไว้นะครับ คือกลายเป็น <laughs> พวกนักอนุรักษ์ธรรมชาติขั้นสุดนะครับผม
I know you're only doing what you think is right. And in some way, I admire that. Truth is, I don't understand what you're fighting for, and I don't think you do either. You call this a crisis. You think that death is a tragedy. But the real tragedy is how our innate desire for survival overshadows our appreciation for life. This is an opportunity. How much devastation will it take to realize that perhaps we are the poison? Maybe it's time to accept our punishment and let nature decide what's best for the world.
โอเค แล้วนั่นก็คือทั้งหมดของข้อมูล Intel ของ Titan หรือว่า Jason Barnes นะครับ โอเค เมื่อเรารู้แล้วเราก็ไปลุยกับเจ้าตัวกันเลยนะครับผม ลุยโลด นี่ครับ Jason Titan Barnes นะครับ มีแค่อย่างเดียวเท่านั้นที่ทำให้ Titan ที่สำคัญสำหรับ Titan นั่นคือการลบโรคระบาดที่ชื่อว่ามนุษย์ออกไปจากพื้นโลกนะครับผม โอเค ลุยโลด Target acquired มีเวลา 15 นาที ไม่ถึงแล้วครับ อยู่นี่ใช่ไหม ไปแล้วครับ Control Point Target near you นะครับ เป้าหมายอยู่ใกล้ๆนี่แหละ อาวุธผมนะครับ มี SMG กับ Big Horn นะฮะ โอเค ลุยโลดครับ เดี๋ยวนะ นำทางไปสิลูก ทางโน้น เอาละ ค่อยๆไปนะครับ โอ้ นี่ครับ เซียร่านะฮะ ต้อง เข้าไปข้างในน่าจะมีศัตรูแหละ อุ๊ย มันยิงกับอะไรอยู่ พวกทรูซันนะครับ โซนนี้ อ๋อ มีพันธมิตรด้วย โอเค แต่มันคงไม่ตามเราไปช่วยเราถึงตรงนั้นนะฮะ เราต้องวิ่งเข้าไปเอง เอาละ นี่ครับ เพียบเลย โอเคครับ หาที่หลบ หน่วยปืนกลหนัก เรียบร้อยครับ โซนที่2ไปแล้วครับ ต่อไปเป็นโซนที่3 ใกล้ถึงตัวแล้วนะ อุ๊ปส์
What's that? Okay. I'm after them.
ตรงนี้จะค่อนข้างลำบากนิดนึง เพราะว่าเรามุมไม่ดีนะครับ ศัตรูเข้าได้หลายทาง โอ้ คนปืนไฟ ยิงดิ อะไรเงี้ย เอาละ ไปต่อนะครับ นี่ เก็บเซรามิกสักหน่อย อุ้ย มีตัวหนึ่งหนีไปได้ครับ นี่ไง โอเค อยู่ในนั้นนะฮะ น่าจะเป็นโซนสุดท้ายแล้วแหละ น่าจะเจอบอสข้างในนั้นนะครับ อาจจะสู้ยากนิดนึง เพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างเปิดโล่งนะ คือถ้าพื้นที่มันแคบๆมันจะง่ายขึ้นนะฮะ
That's the target, Agent.
นี่ครับ เป้าหมายออกมาแล้วครับ
Still they kill us.
ครับ ผมโยนไอ้นี้ไปล่อมันก่อนนะฮะ เพราะว่าลูกน้องมันยังอยู่แถวนี้
Rogue incinerator turret detected.
อุ๊ย Incinerator Turret นี่ เรียบร้อย
Target down. Good job.
โอเค เดี๋ยวจัดการลูกน้องแถวนี้ก่อนนะครับ ค่อยไปเก็บ Intel
That's another one down. Good job, Agent.
มันจะมายุ่งกับเราไหม ขอดูก่อน ไม่นะ โอเค เก็บเลย
Jason Barnes,
เจสัน บาร์น
the agent with no official division training.
เจ้า หน้าที่ที่ไม่ได้รับการฝึกอย่างเป็น ทางการ
Congratulations on the promotion.
ยินดีด้วยกับการ เลื่อนตำแหน่ง
Looks like you're smarter than the rest of us.
ดูเหมือนนาย จะฉลาดกว่าพวกเรานะ
You didn't call to give me compliments, Keener.
นายไม่ได้มาให้คำชมใช่ไหมคีน
I
เนอร์
liked your manifesto.
ฉันชอบประวัติ นาย
Thought I'd share my enthusiasm.
นายมีแนวคิด คล้ายๆกับฉัน
Got it all wrong. Sooner or later, we're all gonna die.
นายพูดผิดแล้ว ไม่ช้าก็เร็ว เราทุกคนก็จะตาย
I guess the real question is,
ฉันมีคำถามถาม นะ
what do you want to leave behind?
นายต้องการจะทิ้งอะไรไว้ไหม
That's the point. I don't want to leave anything behind.
นั่นคือจุดประเด็นเลยแหละ ฉันไม่ต้องการทิ้งอะไร ไว้ทั้งสิ้น
Not even a legacy.
แม้แต่ตำนานของนายนะหรือ
Green poison will run its course,
Green Poison จะทำหน้าที่ของ
and then the same people who trashed this planet will try to rebuild it and end up destroying it for good.
มัน เหมือนกับที่ คนพวกนี้ ทำลายโลกของเรา แล้วก็ทำลายด้วยแบบไม่มีอะไรเหลือด้วย
And a little intervention, you could change that future.
แต่ด้วยการแทรกแซงเล็กๆน้อยๆนายสามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตได้นะฮะ นั่นคือตอนที่คีเนอร์ติดต่อมาหา Titan เองนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ได้ยินเสียงปะทะกันข้างนอกนะฮะ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Manhunt Titan นะครับ ก็ อีก2อาทิตย์นะครับ ก็จะเป็น จุดจบไม่ใช่ดิ จะเป็นตอนจบของ Manhunt ทีมนี้แล้วนะ Manhunt Hornet เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะฮะ เอ้ย อีก2อาทิตย์นะครับพูดผิด เราจะได้ลุยกับ Hornet กันแล้วนะครับ จะเป็น Stronghold นะครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งนะครับ อีก2อาทิตย์นะครับ แล้ววันนี้นะครับ ขอบคุณมากที่ดูนะครับ แล้วก็ เจอกันใหม่ในคลิปในเจอกันใหม่ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ